มาบ่ทันบ่ฮู้จักว่าเขาแห่ เดินตลาดนัดคลองถม มื้อนี้คนหลายเด้พี่น้อง คนมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย เอาคือสิเป็นแปนให้เป็นแต่ดีแท้ <laughs> เดินสายไปหาหมอทุกวันทุกวัน หมอลำสองบ้านวันนี้
เอาเลย
เออ
เดี๋ยวเรามันก็ได้ลงนาดอก
เออ ก็ได้เซาดอกเนาะ มื้ออื่นวัดอันนี่ติ มื้ออื่นวัดสุสานเด้เพิ่นว่านะ
เออ วันที่ 12 วัดสุสาน
เออ
มวย
หมอลำมีบ่บัด
มึงมาตีมวยวะ
คนมาจากกรุงเทพฯ ไม่กลับมาบ้าน คนหลายพี่น้อง คนหลายเด้มื้อนี้ ซื้อกับข้าว ซื้อได้อะไร
ข้าวครับ
ย่างตลาดชิวๆ กันจ้า เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ โอ้ย หอมดอกไม้ หอมดอกไม้ห่วยๆ อยู่ สวัสดีค่ะ เดินก่อนคุณแม่ เดินก่อนนะจ๊ะ คุณแม่คนสวย ย่างกัน ย่างกัน โอ้ เฒ่า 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 คุณน่ะบักม่วง ข้าวโพด โอ้ย คนหลายจ้ะ มื้อนี้คนหลาย เอา เมียละวะ เดินเดิน เดินเติบ สิ โอ้ มื้อนี้คนหลายอีหลีเด้ฮะ คนมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย คนเยอะแยะ ซื้อเสื้อผ้า ซื้อ ซื้อกับข้าว ซื้อเสื้อผ้า อันนี้หอยแครงนะครับ เอาไปคั้นส้มเนาะ เอาที่แม่ เอาที่แม่ เอาไปยังสิคั้นบ่เป็น
เดี๋ยวยายเอานะ
มันคืองามเดี๋ยวเป็นเฮ็ดหยัง เอ้อ สิไปลำไสลูก ลำมื้อใด ลำตอนใด
ยามมื้อแลงค่ะ
จักโมงแม่จะไปถ่ายคลิป
ประมาณ 6 โมง ทุ่มหนึ่ง
6 โมงทุ่มหนึ่ง โอ้ <laughs> สวยจังเลย อ้าว ไปบุญวันปวกว่ามื้อนี้
บ่ ถ้าเขาอันนั่งออกไป
เด้
ไปเมื่อยค่ะ
เออ อีหลี
เดินตามไปนะลูก
เมมเต็ม
จะเดินกลับมาเอาอะไรสักอย่าง
อุ้ย มีแต่ผู้มาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยไหม กินอะไรดีนะเรา เสื้อผ้าหน้าแพร ย่างตลาดนัดคลองถมทุ่งฝนจ้า แนวกินเยอะแยะมากมายเลย มาเด้อ มาเด้อ มาย่างซิวๆ นำกัน เดินซิวๆ จ้า เมียเหรอวะ เออ โอ้
กลับหลังหัน
วันนี้นะคะ มาชมแม่ค้าใหม่มาที่ตลาดจ้า 20 สามตัว 50 นี่นะคะ ใหม่สดทุกคนค่ะ
ฝั่งนั้นเสื้อผ้าจ้ะ เสื้อผ้า ย่างชมตลาดเรื่อยๆ จ้ะ กล้วย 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 ฝรั่ง มะม่วง ปลาเผา ปลาย่าง ต่ออำตำ หมอลำเช้าพุ่นบ่ค่อยมานะ ป๊าด เมีย เมีย
สีไปบ่ได้ล่ะ
อยากนอน เออ สีไปบางข่อยออกมาหั่นแหม เอาไปค่ำคัก
ไปเบิดเดียวก็มาพร้อมกันไป
เออ ติ ไปซอย 100 เบิด อัน ได้เอ็มร้อยกับอันนั้น กับโฮมน้อยอันนั้น
ได้เอ็มร้อยกับ
บ่สม บ้านเฮานี่ เออ ซ่า เมียก็ตายอยากนอน อยากนอน อยากนอน
เจ้ายังไปอยู่ฮอดคอกข่อยเนาะ มื้ออื่นมันเสี่ยงสิไปบ่อนนะ
เอ้า อันไหน มันบ่มีหมอลำดิ
มีแหละเนาะ
มีอยู่บ่
มีต้นน้ำหมอลำมันไปอยู่หมอลำมันคือเขาเจ้า
หมอลำแคนน่ะ ไปตัว ไป ไปอยู่
สามมื้อเพิ่นมาสองสามคู่
อีหลีบ่ ไปออกไปหาเด้อ
สิลุกไหวบ่ ตายแล้ว
เดี๋ยว เพิ่นว่าอันวัดสุสานก็มีเด้อมื้อนี้
ก็มื้ออื่นก็วัดสุสานแล้ว โอ้ นี่วะ 14 บ่แม่นวะ
จักเพิ่นว่ามื้ออื่นเด้
คือ 12 วะ
12 12 ยาย ไปเฮาไปนี่แล้วค่ะ บ้านเฮาก็ไปบ้านเสี่ยง จังมา นั่นล่ะ เฮาขี่มอเตอร์ไซค์เด้ เพราะว่า
เออ บ่มีรถเก๋งรถปิกอัพ
เออ บ่มีไผพาไปหรอก
ไปเที่ยวๆ
เออ ไปเที่ยว
ซื้อนี่ให้ร้าน
ใส่จะมาผู้เดียวนี่หวะ
เออ ทุกคนก็ล่วงมาเลย เขาสั่งซื้อแต่เมื่อคืนนี่ เขาโทรไปบ่ให้ยินมา เขาว่านอนอยู่ตี 2 ลูกไปท่านนอนอยู่
บ้านเมียง ข่อยมาเขาก็มา เขามาน้ำเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่ดี เขาจังได้นอน ข่อยปาไป เออ ข่อยบ่มีเงิน ข่อยมีเงิน 200 พอเงินข่อยไปเลี้ยงรุ่นว่าซั่น ได้มาส่งเขาสิเป่า วนเอารถใหญ่มาก็เลยได้มา ซั่นว่าสิบ่มา ข่อยเมื่อยแฮง ข่อยเมื่อย เขาก็ไปโรงเรียนอีแหม่มบ้านเก่าๆ เขาไปโรงเรียน บ้านพ่อใหญ่อ่อนกับอีนางไปพุ่นว่าไปซื้อเอาเองเลย กูบ่มีเงิน เขาว่าจั่งซี้ ซื้ออยากกินหยังซื้อเอา กูจะไปทำงาน
สิไปอาบน้ำพักผ่อนหย่อน
เออ ข่อยเมื่อยแฮง ยาย ข่อยเมื่อยแฮง ข่อยสิไปหาซื้อแนวไปกินโลด
เอากินมาแล้วเขาหั่นน่ะ
กินอยู่ไส
ที่แล้วไปกินเฮียนปู่ แล้วก็โค้งมาเฮียนยาย นอนแล้วก็กินอิ่มหนีพี่มันแล้วมันก็สิอาบน้ำนอนเฮียนนี่
ที่บ้านเมีย